สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกเหมือนเดิมรายการ ฟุต ฟิต ฟอ ไฟ นะคะ วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการถัก knitting นะคะ เพราะเราอยู่กันที่ bigknit Cafe สุขุมวิท สี่สิบเก้า ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะเริ่มถักผ้าพันคอนะคะ จะเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ในช่วงวันแม่แห่งชาติเนี่ยนะคะ ที่ใกล้จะมาถึงกันแล้ว ก็จะต้องมาเลือกไหมพรมกันก่อนนะคะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับ pattern pattern หรือว่าจะเป็น design design ก็ได้นะคะ เราก็ต้องไปเลือกกันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราค่อยมาเลือกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะใช้ไหมพรมอะไรนะคะ แล้วสีอะไรค่ะ บางทีนะคะอาจจะเป็น สอง สีก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะไปดูกันที่ เอ็ม ซี เอ็ม ซี นะคะก็คือ main color main color ซึ่งก็คือสีหลักที่ใช้นะคะใน pattern นั้นๆที่เราได้เลือกไว้นะคะ ส่วน ซี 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 นะคะก็จะย่อมาจาก contrasting color contrasting color หรือว่าสีรองนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะมาดูสำนวนที่พูดถึงสิ่งที่ไปด้วยกันได้ อย่างเช่นนะคะ ไหมพรมสีนี้นะคะ สีชมพูเนี่ยนะคะ ถ้าจะเลือกให้ match match นะคะก็คือเข้ากันนะคะกับเสื้อผ้าของคุณแม่เนี่ยนะคะคำว่า match เนี่ยค่ะก็แปลว่าเลือกให้เข้ากันนะคะ ชมพูจริงๆแล้วก็อาจจะไปกับม่วงหรือว่าชมพูอ่อนอย่างนี้ก็ match กันก็ได้นะคะ ก็คือสีเข้ากันนะคะ แล้วก็มีอีกสำนวนหนึ่งนะคะ to go with to go with ก็แปลว่าคือไปด้วยกันได้นะคะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่า I decided on the pink yarns to make a knitting scarf because it goes with my mother's dress. I decided on the pink yarns to make a knitting scarf because it goes with my mother's dress. ก็คือเนี่ยได้ตัดสินใจนะคะ เลือกไหมพรมสีออกแนวชมพูนะคะ เพื่อที่จะถัก scarf ก็คือผ้าพันคอ ซึ่งสีนี้นะคะก็เข้ากับชุดที่คุณแม่มีอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้านำเอามาใช้ตามรูปศัพท์เลยนะคะ to go with นะคะก็จะหมายถึงไปกับนะคะ อย่างเช่น Can I go with you? Can I go with you? ฉันไปกับคุณได้หรือเปล่าค่ะ นั่นก็คือสำนวน go with หรือว่าจะใช้เป็นรูปแบบ go with ไปกับคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะถัก knitting หรือว่า crochet มาที่นี่กันได้ สุขุมวิท สี่สิบเก้า bigknit Cafe ค่ะ พบกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้ขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ฟุต ฟิต ฟอ ไฟ.